มาซื้อไส้กรอก
ขี่รถพ่วงหรือขี่รถหยัง
มาซื้อไส้กรอกจ้า
รถใส่กรอบไปซ่อมได้อยู่ ยางหัว
ไส้กรอกแซ่บแซ่บ
ขี่มอไซค์สิ
เออ
ไปยังเนี่ยกับทำงานรถพ่วง
ว่ายังอีกเนี่ย
โลดทางลงขางห้องนี้
ไส้กรอกวุ้นเส้นจ้าไส้กรอกไส้กรอกวุ้นเส้น หอมห่วยห่วยอยู่จ้า ได้หลายแนวแล้วค่ะมื้อนี้
ใส่กระเป๋าจ้าห้องอุ่นใส่
ไส้กรอกไส้กรอก
นี่คือเอาว่าเงินของพ่ออยู่ เกียรติไทยนี่
อุ่นซะก่อนจ้าจังจังกินเนาะ
ไป
<laughs> เก็บแล้วคุณแม่ค่ะเก็บแล้วไหมคะคนสวย
เก็บแล้วจ้า
ขายดิบขายดีขายหมดแล้ว
จ้า
<laughs> ผู้ใดอยากนำไปเด้อนำไปเด้ออยู่ที่ตลาดอยู่ไสหนู
น้ำไปจ้า ตลาดโต้รุ่งจ้าย่ำหมดแล้ว
โต้รุ่งตอนเย็นนะคะ ที่
ลุมพุกค่ะ
ลุมพุกจ้าอยู่ที่ลุมพุก ขายดีไหมคะคนสวย แซ่บพร้อมนี่กล้วยทอดก็มี <laughs> กล้วยทอดก็มีกล้วยทอดอยู่บ้านใดหนู
แค่น้อยค่ะ
โรงเรียนน้อยบ่ สุดยอดเลยรู้จักว่าขายดีแท้นะ <laughs> ดีนะ
แต่คนบ้านเฮาเนี่ยล่ะค่ะ คนมาบอกนะนกเลยมา
บ่ โอ้ เขาได้ขายบ่
ก็ได้อยู่จ้า
เออดีดี กล้วยทอดก็มีจ้าผู้ใดอยากกินกล้วยทอดกล้วยทอดมันทอด กล้วยทอดมันทอด กล้วยทอดมันทอด ไว้จะซื้อของก็สิเบิดเป็นร้อยแล้วตอนนี้
เจ้าของหนูขนาดอันเครื่องปีผุนมันยังไปถอน
<laughs> กล้วยทอดมันทอด
เสียอยู่ ศูนย์ศูนย์เขาเบิ้งมันหัน เอาเราจะอยากหัวเถอะ
นี่ยัง
อ่ะพี่นางไม่กินใส่ของ แล้วเราบะ
<laughs>
ยังอยู่ ค่ะ
ซื้อของกลับบ้าน
พูนไม่อยากมาน้ำเจ้าอ่ะ
มาออมทรัพย์จ้ามาออมทรัพย์
เฮ้ยเฮ้ย กินตับกันนะ
ออมทรัพย์เพื่อการผลิต
เต่าเด้อลูกเต่าเด้อ
ตับนะ
ไปจก ไปจกกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าน้ำจิ้มหรือว่าของยาย
มันกันนะ
ว่า
มันกันนะ
กินเปล่าๆมันแซ่บอยู่นะ
โอ้พ่อใหญ่
ได้ยังแล้วหนู
เดี๋ยวเราอยากจำ
ลูกชิ้น มาลูกชิ้นน้ำหลานมาเอาไส้กรอกน้ำหลานจ้ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะ สู้ๆสู้ๆ